คอยคำยามแลงออก ออกมาจะมาพี่ติลาละลาน้อยมาพี่ ไม่ต้องแอบดอก นะ ไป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  โอ้ย คักดี ดังไฟไหลหมด
งมห้ำเลยเด้เกียร์ไทยหู
คอยคำยามแลงดังไฟไหลหมดได้นี่ได้
คอยเลือกเห็นกับใจเลย
สิลง YouTube ด้วยนี่เด้อ ฮันดี <laughs> เอ้ยม่วนดี
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮันดีมาเด้พี่น้องเด้อเพิ่นว่า ฮันดีฮันดีโอ้ยยาม
แก้มแก้ม
ยามแลง
แก้มพิงไผ่เราในอากาศหนาว
จักเปกก่อนเนาะจักบาทเนาะ
โอ้ยเรียนก่อน
เอาเอาจักเปกพอมีแห้งเอา
อากาศหนาวเว้ย โอ้ยสิได้ปบเลยบัดนี้ย่อออกแล้วเว้ย
ใกล้โพดข่อยยังว่าย่อไปพุ่น
เอฟเฟกต์เด้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โอ
บ่ยอกแล้วนะมันห้อมไปสิไข่ปานใดแหละ
เออเอาที่ไข่อูดแบบไก่ตีเหรอ
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งภาพรวมๆก่อนห้วยห้วยห้วยลูก พอเอ้ยเจ้าก็เอิ้นเอาแน่ผู้แก่คอยอยู่
มาตั้งที่
นี่นะนี่นะนี่แก่คอยอยู่นี่ จักสิให้คอยไปใส่
เดินด่างเว้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิพ่อบ่พ่อ
ใคร ให้แม่ให้คอยคอยสิพาแม่ไปเดิน
โอ้
แต้มเด้อมะลิเด้อ
เล่น ไปเล่น
ซีแพ็คปลอมพี่น้อง
เลย
บ่
ใช้
บ่มีเงินซื้อซีแพ็คแท้ใส่ซีแพ็คปลอมซะ ก็งามกันยังอยู่
โอ้เห็นลายเดียวบ่ไหวนะคอยบ้ารอบก่อน
หนาซ้ายนี่แหงเฮ็ดนักกว่าเฮาอีก
เห็นลาย
ก็งามกันยังอยู่ได้พี่น้องเห็นว่าซีแพ็คปลอมกัน
เอาครัวแหละ จอบเบี้ยวกับเจียบครัวแหละเห็นลายดิ ไปฝ่ามือ
บอกว่าต้องให้คนยินเนี่ยยินดอกเป็นคนยินนี่
อืม อืม
ลาแล้วมันเหยียบกลูนะโอ้เหยียบมันนั่นนะ
บรรยากาศพี่น้องรอบๆบ้าน
บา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 
สภาพพี่น้องเอ้ยสภาพโดยรวมก็อยากมายุมาหยะแน่เนาะ มายุมาหยะแน่เพราะว่าบ่ทันได้แล้วพี่น้องดินจอกดินจีก็เหลืออยู่เห็นว่าก็ได้ โดย
ใครจะอยู่ข้างบน
โดยคุณ ว่าแต่มะลิออกมาก็บ่พลาดโลดกับกองดินทราย หวาน อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งสภาพบรรยากาศพี่น้องสิเบิดแฮงแล้วเด้อสิเบิดแฮงย่างละ จะได้กระสู้สู้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้นี่น้ำพักน้ำแห้ง บ่แม่นเหือพี่น้องไข่ข้าวแตกพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ส่ำนี้ บิดออกมาอยู่ไสก็บิดออกมาพี่น้องขนมามาใส่ เพื่อสิได้ส่ำนี้บ่แม่นหยอกๆฝาก พี่ฝากน้อง เป็นแฮงมกแฮงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อช่องปาละมีสาวลาวเด้อพี่น้องเอ้ย ฝาก เป็นแฮงมกแฮงใจให้พี่น้องให้ ให้ปะช่องปาละมีสาวลาวแหน่เด้อ เพื่อ บ่ได้หลายก็พอได้ปองสีปองหนึ่งก็เอาพี่น้องเอ้ยพอได้ตื่มกัน บัดแล้วสิมา เล่า โดยรวมเนาะพี่น้องเป็นขั้นเป็นตอนให้ฟัง ว่า ถอกเสาเทคานเบิดเท่าใด ค่าสร้างเท่าใดถอกเสาเทคาน ก่อเบิดเท่าใดเบิดดินจีหลายปานใด เบิดแก้วตาแมวจักแก๊สพี่น้องสองลมจักอัน เฮือนมีจักห้อง เอาไว้หลายๆ อี พี เนาะพี่น้องเนาะ ค่าสร้างหลายปานใด เทคานเทดานค่าสร้างหลายปานใดเบิด มูลค่าราคา เท่าใด รอบหน้าพี่น้อง สิมาเว้ารายละเอียดสู่กันฟัง รอบนี้เบิ่งภาพโดยรวมไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กระเบื้องเบิดจักแผ่น กระเบื้องกะกระเบื้องโปลอนหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามาตัดครึ่งเฮ็ดคือซีแฟกพี่น้องเพราะว่าบ่มีเงินซื้อซีแฟกก็เลยว่าใช้ซีแฟกปลอมไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าผ่าหัวขวัญกันเด้อจั่งใดก็อย่าว่าแต่ฝน บ่ตกห่ำหัวแล้วก็แล้วกันพี่น้องพออยู่ก็อยู่ไป มันก็ ก็งามก็หยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าก็ได้เห็นว่าซีแพคปลอมก็ได้ ไม้หลังคาไม้โครงหลังคาบ่แม่นเบิดน้อยๆเด้พี่น้อง ร้อยปลายกว่าแผ่นเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยห้าสิบแผ่นเออร้อยห้าสิบเซนเออเว้าผิด ร้อยห้าสิบเซนพี่น้องเฉพาะไม้โครงหลังคาขนาดบ่มีมุกมีหยังเลย อืมร้อยสี่สิบเซนพี่น้อง ไม้โครงหลังคา ร้อยสี่สิบ บาดอันนั้นอีก บาดแป้นไม้โคฟาเนาะพี่น้อง บ่แม่นเบิดหยอกๆเด้อพี่น้องเอ้ย ร้อยสามสิบเจ็ดแผ่น เฉพาะเทคานเทดานเด้อพี่น้อง บ่แม่นสิเบิดเรือนนี่เด้อพี่น้อง เฉพาะเทคานเทดานเทดัง ร้อยสามสิบเจ็ดแผ่น แต่เฉพาะ ถอกเสาเทคานกับ ถอกเสาเทคาน นี่ต่างหาก ไม้โคฟา เฉพาะไม้แบบหากะเบิด สิบกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดยรวมได้นี่ บ่ทันได้ บ่ทันได้ละเอียด แต่ก็บางส่วนก็ ละเอียด ห้องน้ำอีก คุ้มห้องน้ำนี่ให้รถจกจกให้เด้อพี่น้อง เพิ่นมา จกดินเข้าเรือนให้แล้วก็ให้เพิ่นจกคุ้มให้เลยห้าแสนกีบพี่น้อง แต่ว่าค่าสร้างก่อบ่แม่นหยอกๆเด้อพี่น้อง สามล้านห้าเงินลาวพี่น้อง เงินไทยก็สิ เงินไทยก็ประมาณ ประมาณหกเจ็ดพันเนาะพี่น้องเนาะ เงินไทย ในช่วงเงินพันหนึ่ง หกแสนปลายได้พี่น้อง ในช่วงระยะ เงินเฟ้อพี่น้องเอ้ย ในช่วงระยะเงินขึ้น ได้ส่ำนี้ถือว่าบุญแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าบุญแล้วพี่น้อง มาจอบสร้าง ออกไร่ออกสวนพี่น้องเอ้ย พาไร่นามา สร้างเพิ่นกำลังเอาขึ้นเบื้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย กำลังเอากระเบื้องขึ้นเบื้องหนึ่ง ยังอีกเบื้องหนึ่ง กับครึ่ง กำลังได้เบื้องหนึ่งกับครึ่ง ยังอีกเบื้องหนึ่งกับครึ่ง หวังว่ามื้ออื่นเพิ่นคือสิแล้ว เฉพาะเอากระเบื้องขึ้นเบื้องหนึ่งกับครึ่ง แต่ว่าเก็บความละเอียดบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นไว้ก็ซ้ำ บัดแล้วจั่งเก็บความละเอียดเพิ่นว่า ขนาดเรือนบ่มีมุกเด้พี่น้อง คันมีมุกนี่ป๊าดโธ่ จักสิขนมาแต่ไสก็บ่ยัง นี่แหละแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่าเฮ็ดเรือนไผบ่รู้ ได้ยินแต่พู้นเว้าพี้ว่า ผู้นั้นเว้าผู้นั้นว่าผู้นั้นซาผู้นั้นลือ มาเห็นตัวจริงพี่น้องเอ้ย จั่งรู้รสชาติของการเฮ็ดเรือน ไผบ่ทันเฮ็ดเว้าได้พี่น้อง แนมเบิ่งคือจิบๆพี่น้อง แต่ว่าข้างในข้างลึกหั้นสุดยอดพี่น้องเอ้ย ขนมาบ่แม่นหยอกๆ แต่ไสแต่ไสก็ขนมาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ส่ำนี้ แต่สิ อันนั้น ผาซาวพี่น้อง ก็อยู่สิประมาณสวงพู้นล่ะ คันบ่กลัว มีอยู่ประ อันน่ะ ผาซาวนี่แมตรซาวพี่น้อง ห้องเรือนนี่สูงสี่เมตร ห้องเรือนนี่สูงสี่เมตร รวมทั้งหมดของเรือนนี่แม่นสิบเอ็ดคูณสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งดินจีจีนแล้วก็ดินจีเวียดพี่น้อง นี่ดินจีจีนนี่ นี่ดินจีจีน นี่ดินจีเวียดพี่น้อง ดินจีเวียดก็ ถูกช่วง เพิ่นบ่ได้มาตรฐานซ้ำเอามาก็ด แต่ว่าตอนไปเบิ่งไปสิไปเอาหั้น แกงเบิ่งเหยียบเบิ่งหั้นทุบเบิ่งหั้นคือว่าโอเคพี่น้อง บัดเอา บัดสั่งเอามาแล้วเพราะว่า ตกพี่น้องเอ้ย มาตรฐานอยากตกจักหน่อย แต่เพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เคลมให้เพิ่นก็แทนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เคลมให้ ซื้อ ซื้อ ซื้อแปดพัน เพิ่นก็มาเติมอีก ห้าพันพี่น้อง ฮะ ซื้อสี่สิบพันพี่น้อง เพิ่นมาเติมอีกห้าพัน ถือว่าเป็นสี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งหมดจึงว่าได้เหลือ เหลืออยู่ประมาณสิบพันพี่น้อง ก็อยากเอเหละแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาตรฐานเกรดอยากตกจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังเด้อ ช่วยอุดหนุนเพิ่นแหน่ ดินจีเวียด ถูกช่วงดีก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโชคชะตาวาสนาเรานี่ล่ะมันเฮ็ดจั่งใดล่ะมันถูกช่วงบ่ดีพี่น้องเอ้ย ดินจีก็ซื้อไว้ ก่อนสิเฮ็ดเรือนประมาณปีหนึ่งพี่น้อง ดินจีระยะนั้นหั้นก้อนละพันพี่น้องเอ้ย ดินจีจีน แต่ ณ ปัจจุบันนี้สองพันปลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้ส่ำนี้ถือว่าบุญเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ แมตรซาว นี่เพียงเกือบบาเลย สูงพี่น้อง สูงได้มาก ถือว่าเรือนนี่เฮ็ดได้มากได้ผลพี่น้อง บ่เสียใจ ได้ตามใจคือจั่งว่าเด้อพี่น้องเด้อ อาดลาดอยู่พี่น้อง ไม้สังไพพี่น้อง ไม้ค้ำแบบเบิดร้อยลำเด้อพี่น้อง นี่ว่ายอมๆเด้อนี่ คันบ่ยอมจักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย นี่ ยอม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 เบิดร้อยลำ สร้างเพิ่นก็สุดที่ประหยัดให้ ดังซุม ดังเอาขึ้นอยู่ สี่เมตรพี่น้อง จอมกลาง ดังอกไก่พี่น้อง สี่เมตร จั่งได้ส่ำนี้ สุดยอดพี่น้อง ถือว่าภูมิใจมากๆพี่น้อง ภูมิใจในเหือหยาดเหือเทแรงของตนเองเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้ส่ำนี้ อันนั้นก็เป็นคอกงัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็งัวบ่ทันได้มาอยู่ดอก เจ้าของอยู่ก่อน ผูกอู่นอนก่อน สร้างสร้างพี่น้องสร้าง เบิ่งรอบๆไปก่อน ขอบใจหลายๆพี่น้องสำหรับ ผู้ที่เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปาละมีสาวลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พอได้เบิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ความละเอียด